4เลยจ้ะ
ทำยังไงได้
รอบวงแขนในแบบตัด ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง รวมกันแล้วหารด้วย4จ้ะ
28 28
พอหาร4เสร็จแล้วบวกด้วย5เซน ผู้ชายบวก6ผู้หญิงบวก5จะเป็นจุด1ถึงจุด2วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเครปด้วยนะเครปไม่ใช่ทำขนมเครปนะคะ เราเรียนทำเสื้อเครปไม่ใช่ขนมเครปนะคะ
การบวกผู้หญิงบวกเท่าไหร่นะคะ
ผู้หญิงบวก5ผู้ชายบวก6พุทธบวก7กระเทยบวก8 เอบวก 9
ให้ใหญ่เข้าไปอีกเหรอ ให้ใหญ่เข้าไปอีกเหรอ
อะไรใหญ่
ล้อเล่นนะ
อะไรใหญ่
1ถึง2เท่ากับรอบวงแขน หาร4บวก5ถึง6
บวก6เลยละกัน
นะกับลึกแขนบวก1 1ถึง3เท่ากับแนวลึกแขนบวก1
ลึกแขน ลึกแขน
ลึกแขนของพวกเรานะบางคนก็12บางคนก็13บางคนก็10ว่ากันไป
ไม่เหมือนกัน
ลากเส้น3กับ4 3ถึง4แบ่งครึ่งเป็นจุด5 5ถึง6วัดมา1เซนต่อไปนะจ๊ะดูที่ข้อศอกนะ14ถึง15วัดเข้ามา2เซน14ถึง15คือ2เซน วัดเข้ามาเลย
เดินเข้าป่า ฝากของให้ วันไม่เจออยู่ดีไม่เจอของ
โอ้ยแล้วเจอใช่ไหม
เออ
1ถึง2แบ่งครึ่งเป็นจุด7 7ถึง8 2.5เซน
ตลกแท้ มันก็หาตรงนี้แล้วด้วย มี
1ถึง2แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกเป็นจุด10ส่วนแรกเป็นจุด10 9เราไปไหนล่ะ
ฮะ
อ่ะ 2ถึง 9 2ถึง9วัดลงมากี่เซน4เซน2ถึง9วัดลงมา4เซน
แล้วก็พูดเองเอง
ขำ
พูดเองเลย
นะคะ2ถึง3เซน13ถึง16เท่ากับ2ถึง3เซน จากจุด13ลากไปเท่ากับรอบกำปั้นหาร2จากจุด13ลากไปเท่ากับรอบกำปั้นหาร2เป็นจุด17จุดนี้เป็นจุด18 18ถึง19วัดเข้ามา 1.5 เซน ทันไหมลูกจะฟังทันไหม
ทันค่ะ
ตัดทันเนาะ อ่ะลาก9ถึง19ลาก11ถึง15ลากจาก15ตรงลงมา ลากจาก19ยังไม่ต้องลากเดี๋ยวก็ลากทีหลัง ลาก15ไป13ลาก15ไป13ต้องลาก15ไป13นะ ปิดมา ชอบไปหลงปิดสูตรนะคะ เรามีลิควิดดีจริงๆ ตลกดีแขนมีลบด้วย ตรงไหนไม่เข้าใจถาม มันจะไม่ตอบ
มันไม่ต่ำเพื่อ
ให้ถามเฉยๆ อยากให้ถาม
ครูลืมเขียน13ถึง17เท่ากับรอบกำปั้นหารสองอะค่ะครูเขียนแค่ว่ารอบกำปั้นหารสอง
ไม่รอบกำปั้นหารสองเท่ากับ องศา
13ถึง17เท่ากับรอบกำปั้นหาร2คุณครูลืมเขียนให้แล้ว ดูนะจ๊ะ ลากจุด8มาจุด9ก่อน ลากจุด8มาจุด9ก่อน
รสชาติดี
3 ถึง 11วัดขึ้นไป3เซนก่อน3 ถึง 11เท่ากับ3เซนก่อน ลากเส้น10 ถึง 11ลากเส้น10 ถึง 11แบ่งครึ่ง10 ถึง 11เป็น12แบ่งครึ่ง10 ถึง 11เป็น12ลากเส้น8 ถึง 12ลากเส้น8 ถึง 12ดูใหม่นะคะจากจุด3วัดขึ้นไป3เซนเป็นจุด11 10 ถึง 11ลากเส้นมาเจอกัน10 ถึง 11แบ่งครึ่งเป็นจุด12ลากจุด8มาถึงจุด12ลากจุด12มาจุด6
อนุญาต
อ๋อ
ฝากไว้อาจารย์ก่อน
ค่ะ โทษทีลูกลากจุด11มาจุด6แล้วก็ลากจุด9มาจุด6มันจะดูเขาเพลิน12ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวลิขิตลบก่อน ลากผิดเลย หนุ่มมาลากผิดเลย เดี๋ยวตัวยังลบกัน ลิขิตอยู่ไหน พอเราบอกว่าไม่มีผ้าเราไม่เย็บ เรามา พี่อุ๋ยดูสิ ฉันเนาะ ตกกระจายหมดเลยฉัน มาทำไม
ก็บอกเขาไม่ใช่เหรอบอกให้เขาไม่มี
เขาก็ไม่มีผ้าไม่เย็บอ่ะจริงไหมล่ะ โอ้สนุก อันนี้ไม่ต้องขีดก็ได้เดี๋ยวโค้ง
ตกลงไม่เขียน
ขีดก็ได้ไม่ขีดได้เดี๋ยวเราก็ต้องโค้งขีดไปก็ขีดก็ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรา ไม่ต้องขีดมัน
ขีดแล้วแต่
อ่ะลาก8 ถึง 12 6 ถึง 9 8 ถึง 9ขีดก็ได้ไม่ขีดก็ได้นะไอ้เส้นนี้นะ11 ถึง 6เพราะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะลากเส้นตรงจากจุด3ตรงลงมา ยาวๆ1 ถึง 1 ถึง 13 1 ถึง 13เท่ากับความยาวแขนเสื้อ อันนี้คุณครูคิดว่าควรจะบวกหน่อยนึงเพราะว่าแขนเปิดเหลือเกิน นะจากเมื่อวานที่ติ๊กสร้าง เราควรจะบวกสักนิดนึงนะคะก็คือ1 ถึง 13เท่ากับแขนยาวบวก2 1 ถึง 13เท่ากับแขนยาวบวก2 1 ถึง 14เท่ากับไหล่ถึงศอก1 ถึง 14เท่ากับไหล่ถึงศอก จากจุด4ลากตรงลงมาถึงเส้นข้อศอก ขอบคุณมากนะคะที่เลือกตัวอย่างสวยๆให้ครู
อาจารย์พักก่อนนะอาจารย์ทำไม่ทัน
อะไรนะคะ อันนี้คือแขนในมันสีดำๆเนี่ย รอบนอกคือแขนนอก นะรอบนอกคือแขนนอก รอบในนี่คือแขนใน จะหักงอแบบนี้แขนในอ่ะ แล้วก็มีของนอกอันนอกอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แขนนอกกับแขนใน เดี๋ยวเราต้องกดรอยให้ครูตรวจก่อนคราวนี้เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะไป ตามครูไปนิดนึงลูก